มนธาตุผลิตนะครับอันนี้เป็นท่านที่หนึ่งนะครับที่ รู้จักท่านค่าหน้าค่าตากันก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านก็จะขึ้นเวทีบริษัทไทยออยล์จำกัดนะครับก็เป็นคุณณัฐพลมีฤทธิ์นะครับพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับ ขอเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับ เป็น ท่านเป็นผู้จัดการสอนชนภาคหนึ่งในฐานะน้ำมันทางน้ำเนื่องจากน้ำมันอันนี้เป็นแผนชาติซึ่งมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ท่านดูแลด้วยนะครับเมื่อวานก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับท่านรองครูด้วยนะครับเป็น ท่านนะครับนฤทธิ์ นิลาสมัยวงศ์ได้ขอเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับ
การแถลงข่าวในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการแถลงข่าวปฏิบัติการป้องกันและ
ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 21.00 นะครับ ได้เกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกกลางทะเลนะครับซึ่ง ขณะที่กำลังดำเนินการในเรื่องการในการขนถ่ายสินค้านะครับซึ่ง จุดนี้เท่าที่ทราบเนี่ยห่างจาก ฝั่งเนี่ยประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากเกาะสีชังเนี่ยประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับซึ่งหลังจากที่ทราบข่าวแล้วเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องในการจัดทำแผนเผชิญเหตุนะครับซึ่งดำเนินการร่วมกับทางเจ้าท่า นะครับ โดยได้ มีการสำรวจนะครับ โดยการมีการทำบูมล้อมแล้วก็ฉีด พ่นสารเคมีบริเวณณจุดเกิดเหตุประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับโดยมีทิศทางพัดไปทางเกาะสีชัง นะครับและบริเวณใกล้เคียงครับ นะครับตั้งแต่เช้าตรู่เลยทางกองทัพเรือเองนะครับโดย ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือนะครับก็ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันกองทัพเรือขึ้นนะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสอปนนะครับทรนะครับซึ่งศูนย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเตรียมในการสั่งการควบคุมในการขจัดคราบน้ำมันหรือมลพิษในทะเลมาโดยตลอดครับโดยกองทัพเรือเองเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางทัพเรือภาคที่1นะครับจัดตั้งศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการในการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันทัพเรือภาคที่1นะครับหรือเราจะเรียกย่อๆว่าสคบน.
ท่านโฆษกนะครับได้เกริ่นนำเบื้องต้นนะครับถึงสถานการณ์เหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ในเมื่อวันที่ 3 กันยายนนะครับเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับเราก็ได้เกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลนะครับจากเรือบรรทุกน้ำมันนะครับขณะที่กำลังขนถ่ายน้ำมันดิบนะครับบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลนะครับที่เราเรียกว่า SBM 2นะครับซึ่งอยู่ห่างจากท่าชายฝั่งของไทยออยล์เนี่ยประมาณ 16 กิโลเมตรหลังจากที่เราพบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับไทยออยล์ได้ดำเนินการในการ รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินโดยทันทีนะครับจะมีการหยุดเรื่องของกิจกรรมในการสูบถ่ายน้ำมันดิบทั้งหมดนะครับมีการหยุดปั๊มที่เรือนะครับมีการปิดวาล์วในระบบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสำรวจนะครับแล้วก็มีการกางทุ่นกักน้ำมันนะครับเพื่อจำกัดขอบเขต นะครับทุ่นกักน้ำมันนะครับมีการฉีดสารขจัดคราบน้ำมันตลอดเวลานะครับ รวมถึงมีการนำเฮลิเพื่อเตรียมความพร้อมไว้นะครับจากสิงคโปร์เพื่อมาโปรยสารเคมีนะครับ ก็ในภาพรวมครับณปัจจุบันเนี่ยก็ เรามีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับมีการนำอากาศยานขึ้นบินนะครับเพื่อดูภาพในมุมสูงแล้วก็รวมถึงมีการนำเรือนะครับออกสำรวจบริเวณต่างๆด้วย
นะครับที่ SBO 2นะครับซึ่งเป็นของไทยออยล์นะครับ ได้มีน้ำมันรั่วมาประมาณ 6,000 ลิตรนะครับก็มีการจัดการตามแผนนะครับโดย เลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มีการได้รับสั่งการจาก นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่ง สั่งมาที่ท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับได้มีการจัดตั้งศูนย์นะครับ โดยเวลาวันที่ 3 ช่วงเช้านะครับเราด้วยความจำเป็นแล้วก็มีความฉุกเฉินแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะครับ เราก็มีการตั้งศูนย์เป็นทั้งศูนย์ประสานงานก็2นะครับก็ได้มีหนังสือถึงผู้บัญชาการทหารเรือเพื่อขอให้ท่านเป็นผบ.ศูนย์ สั่งการปฏิบัติการนะครับซึ่งก็เป็น
ในส่วนของกองทัพเรือที่เกี่ยวข้องนะครับก็ทั้งท่านโฆษกกองทัพเรือ แล้วก็รองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ในส่วนที่กองทัพเรือได้เกี่ยวข้องคือเมื่อรับทราบข่าว เมื่อเช้าวานนี้นะครับคือวันที่ 3 หลังจากได้รับทราบข่าวว่า มีน้ำมันรั่วไหลที่ศรีราชา แล้วก็ได้รับการขอรับการสนับสนุน เครื่องไม้เครื่องมือคนต่างๆนะครับเราก็สนองตอบด้วยความรวดเร็วนะครับในชั้นต้นเนี่ยกองทัพเรือเป็นผู้สนับสนุนนะครับโดยใช้ อากาศยานแล้วก็เรือนะครับของกองยุทธการนะครับ ในส่วนที่ขึ้นตรงกับทัพเรือภาคที่ 1 ด้วยแล้วก็ของกองยุทธการเองนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมาร่วมกับไทยออยล์นะครับณศูนย์บัญชาเหตุการณ์ก็คือที่ไทยออยล์นี่เองนะครับตำบลที่เรานั่งกันอยู่ปัจจุบันนะครับในการวางแผนแล้วก็ดำเนินกลยุทธ์นะครับในรายละเอียดก็ตามที่รองกรมเจ้าท่าได้ว่าไป นะครับเมื่อพอ 4 โมงเย็นนะครับที่เราดำเนินการทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็ได้เข้าควบคุมสถานการณ์ตามที่ทางเจ้าท่าร้องขอให้กองทัพเรือ มาอำนวยการในเรื่องของการป้องกันและขจัดคราบน้ำมัน แต่พอภาพใหญ่แล้วเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมปฏิบัติการนะครับทัพเรือภาคที่ 1 ก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องครับณปัจจุบันนี้นะครับ เรามีกำลังในทะเลทั้งหมดนะครับ เป็นเรือของบริษัทเองนะครับเป็นเรือทักซึ่งมีขีดความสามารถในการที่จะ กางบูมล้อมน้ำมันพร้อมทั้งสเปรย์สาร dispersant ก็คือลดการตึงผิวนะครับของน้ำมันจำนวน4ลำของกรมเจ้าท่านะครับจำนวน2ลำก็คือเรือ804แล้วก็ กับเรือแสมสารนะครับ จำนวนในการที่จะมาล้อมบูมแล้วก็สเปรย์สารในจำนวนทั้งหมด8ลำแล้วก็มีเรือต่อ235นะครับในการที่จะ ลาดตระเวนนะครับตรวจการในเรื่องของตัวคราบน้ำมันในผิวทะเล พร้อมทั้งกับว่าของเรือเล็กของเรือตรวจประมงกับตัวกรมทรัพยากรทางธรรมชาติและก็ทางน้ำนะครับก็ร่วมกันปฏิบัติการ อย่างที่ทางไทยออยล์ได้บอกไปแล้วนะครับว่า เมื่อเช้าเราได้ส่งบอดอนเนียของกองทัพเรือ พร้อมทั้งพารามอเตอร์ของบริษัทแล้วก็ UAV นะครับของกองทัพเรือเพื่อจะ กำหนดจุดที่เราจะใช้สารอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญนะครับเราคงจะไม่ไปสเปรย์สารสุ่ม4สุ่ม5นะครับเราจะโฟกัสเข้าไปที่จุดเพื่อที่จะให้ผลสูงสุดนะครับ พารามอเตอร์บินขึ้นไปเนี่ย ไม่พบคราบน้ำมันหรือมวลน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับก็จะมีเพียงแผ่นฟิล์มบางๆนะครับในส่วนของฉากทางทะเล ส่วนทางบกนะครับทางบกนี่ก็หมายถึงเกาะสีชังด้วยนะครับว่า หลังจากที่กรมควบคุมมลพิษนะครับได้ทำนาย นะครับการเคลื่อนที่ของน้ำมันนะครับจากภาพ จากแมปของกรมควบคุมมลพิษด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของจิสด้าด้วย
ในวันนี้นะครับบางส่วนนะครับอาจจะมีข่าวสารนะครับในเรื่องของอาจจะมีคราบน้ำมัน นะครับที่จะหลงเหลือบางส่วนหรืออาจจะ หมดไปนะครับในวันนี้ซึ่งเรากำลังติดตามสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็เราจะมีการดำเนินการอยู่นะครับในส่วนที่ข่าวสารอาจจะมีการคราบน้ำมันที่ขึ้นไปบริเวณชายฝั่งไม่ว่า จะเป็นศรีราชานะครับบางแสนบางพระต่างๆนะครับในขณะนี้จังหวัดก็ได้ มีการแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเทศบาลนะครับต่างๆที่อยู่แนวชายฝั่งตรงนี้นะครับ ได้มีการติดตามสถานการณ์นะครับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยู่บริเวณชายฝั่งนะครับให้ทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ในขณะนี้นะครับหากมี การ คราบน้ำมันหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยลอยขึ้นบริเวณฝั่งนะครับเราก็จะมีการประสานไปทางกองทัพเรือนะครับแล้วก็ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษต่างๆรวมทั้งกรมเจ้าท่า
ครับก็สำหรับคำถามนะครับเรื่องของสาเหตุนะครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีการนำรวบรวมข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์นะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็เราอยากให้มั่นใจว่าเราค้นพบสาเหตุที่แท้จริงนะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยกำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับแล้วก็ถ้าได้ความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยก็คงจะแจ้งให้ทราบ บริเวณที่เกิดเหตุนะครับเป็นท่อน้ำมันดิบนะครับที่ส่งระหว่างเรือ จ่ายน้ำมันดิบนะครับมาที่ทุ่นน้ำมันดิบนะครับตรงนี้มีรอยรั่วรอยแตกจริงนะครับแต่ว่าเรื่องของขนาดหรือว่าเรื่องของสาเหตุนะครับเดี๋ยวขอทีมงานเนี่ยลงไปสำรวจแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าครับทางบริษัทไทยออยล์เนี่ยให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสภาพนะครับมีการตรวจสอบสภาพของท่อเนี่ยเป็นระยะนะครับตามมาตรฐานของ OCIMF นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับก็ในส่วนนี้ขอให้มั่นใจได้นะครับว่าเราดำเนินการตรวจสอบสภาพของท่ออย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครบถ้วนตามมาตรฐาน